โรงเรียนวัดบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง คือโรงเรียนประจำอำเภอบ้านฉาง มีครูกว่า สองร้อย คน มีการเรียนการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก กว่า สองพัน ชีวิต ทุกเดือน โรงเรียนแห่งนี้ต้องจ่ายค่าไฟฟ้ามากถึงเกือบแสนบาท แน่นอนว่าเงินที่ได้จากสำนักการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ให้ตามรายหัวของนักเรียน เพื่อไว้ใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทมีไม่เพียงพอ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะโรงเรียนพัฒนาทางด้านการเรียนการสอนและใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ทั้งอาคารเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ อาคารเรียนที่ทุกห้องเรียนจะต้องมีทั้งจอโทรทัศน์ จอโปรเจคเตอร์ ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน จึงทำให้ค่าไฟฟ้าของโรงเรียนแพงขึ้น
พอเราได้มีการทำหนังสือไปถึงไฟฟ้าให้มาตรวจสอบ แล้วก็ทำเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงมานะคะ ก็พบว่า ไอ้แสนสองที่เรามีอยู่ที่เป็น budget อะค่ะ ที่จะต้องติดตั้งใน ในในในรอบเดือนนี้ค่ะ ที่เราหมายกำหนดการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ พบว่า มันลดค่าไฟไปได้แค่ แปดพัน บาท แต่ในขณะที่เรามีปริมาตรการใช้ถึง แปดหมื่น ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราก็เลยยังเห็นว่า เอ๊ะ จะมีหน่วยงานใดที่เข้ามาช่วยดูแล หรือจะมา support ให้ ทางโรงเรียนของเราอะค่ะ ที่จะได้ใช้พลังงานทางเลือก เพื่อที่จะลดต้นทุนอย่างที่ได้เรียนบอกอะค่ะ
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนบดินทร์วิเทศศึกษาที่มีการเรียนการสอนนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษา มีการเรียนการสอนแบบนานาชาติ หก ภาษา โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องชำระค่าเรียนเพิ่ม แต่ทุกวันนี้เทศบาลติดปัญหาด้านการนำพลังงานทดแทนมาใช้แทนไฟฟ้าสำหรับอาคารเรียน จึงทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟฟ้าถึงเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท
เราก็มีประชากรคือนักเรียนมากขึ้น มีคณะครูมากขึ้น เราก็มุ่งหวังที่จะติดตั้ง การใช้โซล่าเซลล์เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานของอาคารนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ เราก็มีแนวนโยบายว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย อาจจะ หกสิบเจ็ด หรือ หกสิบแปด เนี่ยเราจะดำเนินการตั้ง ติดโซล่าเซลล์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังติดขัดในเรื่องของ ความรู้ทางวิชาการนะครับ แล้วก็เรื่องงบประมาณ แล้วก็เรื่องระเบียบ ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย น่าจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการหารือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ แล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องว่า สิ่งใดข้อกฎหมายใดที่ขัด ต่อแนวนโยบายที่ท้องถิ่นสามารถกระทำได้เอง ก็ควรที่จะ ได้ ปรับข้อกฎหมายนั้นๆเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยได้สามารถติดตั้งเทคโนโลยีสะอาดหรือโซล่าเซลล์หรือสิ่งต่างเหล่านี้ได้โดยที่ ไม่ได้ไม่ต้องรอหรือว่าได้รับผลกระทบจากในแง่ของระเบียบกฎหมายครับ
หากโรงเรียนทั้งสองแห่งนี้มีโซลาร์เซลล์ใช้แทนไฟฟ้า จะมีงบประมาณเหลือเกือบ สอง ล้านบาทต่อปี ซึ่งเงินส่วนนี้จะสามารถนำมาพัฒนาท้องถิ่นได้
จะแตกออกมาเป็น
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางและรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินมองว่าที่ผ่านมากฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะปี หกสิบ กำหนดให้ท้องถิ่นมีหน้าที่ในการบริการสาธารณะ แต่ไม่มีอำนาจและงบประมาณในการดำเนินการ โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานทดแทน
ท้องถิ่นเนี่ยในกฎหมายจัดตั้ง ไม่ได้เขียนให้มีหน้าที่ไปทำ ไปตั้งโรงไฟฟ้า เพื่อผลิตไฟฟ้า เพื่อขายให้คนในท้องถิ่น เนี่ยในกฎหมายจัดตั้งไม่มี เพราะนั้นเนี่ยถ้าตัวเองอ่ะมีแต่มีหน้าที่นะจัดให้มีไฟแสงสว่างอะไรพวกนี้นะ เนี่ยจัดให้มีเรื่องของไฟฟ้าให้ประชาชน แต่พอกฎหมายเนี่ยไม่ให้ไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ท้องถิ่นมีอำนาจจัดตั้งโรงไฟฟ้าไม่ว่าเป็นโรงไฟฟ้าปกติโรงไฟฟ้าจาก ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เพื่อมาขายอย่างเงี้ยมันก็ท้องถิ่นก็ไม่มีอำนาจทำ
ผมอยากวิงวอนให้รัฐบาลเนี่ยทุกรัฐบาลนะครับที่จะมีขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ได้เอาจริงเอาจังในการ ช่วยเหลือรับฟังแล้วก็ดำเนินการการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น นะครับคือกระจายคนกระจายเงิน นะครับแล้วก็กระจายระเบียบกฎหมายให้ท้องถิ่นสามารถดำเนินการใดๆได้โดยที่ ไม่ติดขัดในเรื่องของระเบียบกฎหมายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รัฐบาลกลางนะครับหรือส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ควรที่จะเพียงแค่เป็นให้ผู้ให้คำปรึกษามากกว่าการกำกับดูแลนะครับเพราะว่า รัฐบาลหรือว่าผู้นำท้องถิ่นตอนนี้ทุกท่านเองก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในบริบทของการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเองในแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องถิ่นด้วยซ้ำไปว่าจะต้องบริหารจัดการอย่างไรแต่สิ่งที่ติดขัดคือติดขัดเรื่องของระเบียบกฎหมายทั้งหมดเลยต้องเรียกว่าทั้งหมดนะครับทำให้ท้องถิ่นเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางและรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินยังมองอีกว่า หากการปลดล็อกท้องถิ่นเกิดขึ้นได้จริง จะทำให้ความฝันในการพัฒนาพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งนั้นเป็นจริง และจะสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณของส่วนกลาง ดานุพลนิวาเวศ ปิยพัฒน์เลิกอาสาถ่ายภาพ ชนทิชารอดกันภัย ตัวจริงสนามข่าว รายงาน